ไงครับทุกคน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Afterlife Channel นะครับวันนี้นะครับผมก็ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์เนาะก็ไม่ได้อ่านมาหลายวันแล้วก็ได้แวะไปอ่านคอมเมนต์นะครับ เห็นคนขอตัวละครโคนันมานะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามา พาทุกคนไปเล่นโคนันกันนะในวิดีโอนี้นะครับ แต่ว่าจะเป็นโคนันร่างแสงอุษาเนาะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะครับว่าตัวมันเนี่ยยังเล่นได้ดีแล้วเล่นได้โหดอยู่ไหมนะครับ ก็จะเป็นโคนันร่างนี้เนาะเดี๋ยวส่วนตัวละครที่เราจะเอาไปเล่นด้วยก็เอาเป็นซาสึเกะตัวไหนดี เป็นซาสึเกะปะตัวนี้แล้วก็เป็นกาลาเนาะกาลาโอเค เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็โคนันเอาเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้โอเคนะครับ เดี๋ยวทีมที่ผมจะเอาไปเล่นก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าโคนันเนี่ยมันยังเป็นตัวที่เล่นได้ดีอยู่ไหมนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะ อาจจะรอห้องนิดนึงนะครับ ผมก็ไม่รอห้องนานแปลกๆนะ โอ้เราเจอมินาโตะนะครับ แล้วก็กาละ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ขอยืดเส้นยืดสายหน่อยละกันนะครับ ซึ่งคาบุโตะเนี่ยเราเป็นตัวที่แพ้ทางเขานะไม่มี skill จับนะ โอ้ยถึงเหรอ ถามจริงเหอะ โอเค เมื่อกี้เนี่ย โอ้โห skill หนึ่งเขาถึงด้วย ผมก็คิดไม่ถึงนะเมื่อกี้เนี่ย ระยะมันกว้างมากเลย เราเก็บ skill หนึ่งไว้นะครับ บึ้ม โอเคนะครับ แล้วก็ลงมาตีนะ แล้วก็กด skill สองประมาณนี้นะครับ ซึ่งเรา skill ต้องแม่นนะครับ แล้วก็ต้องเดาทางศัตรูให้ถูกนะ ซึ่งศัตรูก็เล่นอยู่ มีเชิงอยู่นะครับ คนนี้นะ โอเค ต่อไปกาลาก็เป็นตัวแข็งเนาะ ก็ไม่คิดว่าจะเป็นปัญหาอะไรนะ โดนนะ เอ้ย เขาไอ้นี่เหรอ หนีขึ้นไปด้านบนนะครับ โอเค แล้วก็สไลด์ลงมา เพราะว่าเขาจะขึ้นมา skill อยู่แล้วนะครับ โอเค skill เลย เก็บ skill หนึ่งไว้นะ โอเค ไว้สไลด์แบบนี้ แล้วก็เล่นต่อนะ เดี๋ยวเขาก็ อ้าว เขาไปเลยนะครับ ผมก็คิดว่าเขาจะ เดี๋ยวเขาก็จะหลบมาหรือว่าจะอะไรมานะ โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับ เขาออกไปแล้วนะครับ <coughs> แบบเราต่อไปกันเลย โอ้ย เจอนารุโตะนะครับ เจอซากุระตัวแข็ง แล้วก็ซาสึเกะเป็น สายฟ้าเนาะ ซึ่งคนนั้นเนี่ยเราไม่ได้เอาล้างมา เราก็จะสู้ยากกับพวกที่มีตัวแข็งนะ ตัวเราก็ไม่มี skill จับด้วยนะครับ โอเคนะครับ skill หนึ่งใช้ไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขามีท่อนไม้ปุ๊บเขาก็ skill หนึ่งเราก็จะ cooldown เสร็จพอดีนะครับ โอ้โหผมกด skill หนึ่งไม่ทันเอ้ยไม่ใช่ดิกดไอ หมีตัวแข็งไม่ทันซึ่งเมื่อกี้มันควรจะทันวะ นะครับแต่ว่ามันกดไม่ติดนะโอเค skill เขาหมดแล้วนะครับ โอ้โหโอ้โหนี่แน่ รอบนี้เราทันนะครับ รู้สึก เอ้ยอย่าบอกนะ โอ้โหเกือบตายนะครับผมไม่น่าโตเล่นเรานะ แม่นะเมื่อกี้ skill หนึ่งเราดันไม่ตายเฉยเลยนะผมคิดว่ามันจะตายละคราวนี้เราต้องระวังให้ดีซากุระมันใส่เรารอบเดียวตายแน่นะครับ โอ้โห อ๋อไม่นะโอ้โหโดนเฉยเลย ผมอยู่ด้านบนดูดิมันจับผมโดนได้ไงนะครับ โอ้โห นี่นะ โอเค โอเค เออไม่นะ โอ้โหนิดเดียวเองอ่ะทุกคน มันไม่ยอมตายให้อ่ะไม่นะไม่นะเราจะแพ้หรือเปล่านะ เออ เรียบร้อยเลยนะซาสึเกะเรา นะครับคราวนี้เราต้องพึ่งกาลาแล้วแหละนะ มาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายได้ก่อนนะครับ ผมต้องเอาจักระคืนมาให้ได้ นี่แน่ได้นะครับ โอเคนะเดี๋ยวต่อไปก็ตัวสุดท้ายละต่างคนต่างไม่มีสารเชิญซึ่งความได้เปรียบมันต้องอยู่ที่เรานะครับเพราะว่าเรามีตัวแข็งนะ โอ้โหตีไม่ทันโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ตีไม่ทันเฉยเลยเมื่อกี้เนี่ย อ่า เรียบร้อยดีอย่างงี้ เรียบร้อยดีอย่างงี้ โอ้ยเชื่อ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 ฮะเรียบร้อยเจอเราตีดักนะครับเมื่อกี้ผมตีดักนะผมรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องวิ่งมานะ วีดบึ้มเรียบร้อยนะโอ้โหรอบนี้โคนันเราไปเสียตรงนารูโตะเยอะเกินไปนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับก็ไปกันต่อนะ เฮ้ยเราเจออีกละเจอมันอีกละเจอ นารูโตะเจอโอโรเจอคาบุโตะนะครับซึ่งคาบุโตะเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบมันเลยสำหรับการเล่นโคนันนะ ตัวอื่นผมไม่ได้ไม่ชอบหรอกตัวอื่นก็โอเคนะครับได้ โดน โอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับระยะการตีเราไม่ถึงเมื่อกี้ ทำอะไรอะ เรียบร้อยคราวนี้นะครับจักระไม่มีแล้ว นะ เล่นอะไรฮะจักระไม่มีแล้วนะครับรีด damage ไปเลยนะครับนี่เนี่ยประมาณนี้ ซึ่ง combo ของโคนันก็มีไม่ ค่อยเล่นไม่ค่อยยาก combo ไม่ค่อยยากนะมันวน skill ได้วน combo ได้ โอเคนะครับ ถ้าไม่มี skill ก็ตี2ครั้งแบบนี้รอนะหรือไม่ก็แบบนี้ ตี2ครั้งแบบนี้นะครับ ตี2ครั้งแบบนี้รอ skill นะ แล้วพอ skill คิดว่าใกล้ cooldown เสร็จแล้วก็สามารถทำแบบนี้ได้ด้วยนะเพิ่มจักระ1หลอดนะครับเป็นของเรานะ เพราะว่า ประมาณนี้เห็นไหมได้จักระมา2หลอดนะครับดูที่ตัวเราเพราะว่าเมื่อกี้เราปา skill 2แล้วก็กด ulti นะครับ
任せてもらおう。
แต่ศัตรูต้องอยู่ค่อนข้างต่ำเราก็ต้องลอยค่อนข้างสูงนะ โอเค บึ้ม บึ้ม โดนปะไม่โดนโอเค ไป ก็รอเหมือนเดิมนะครับพอเขาหลบมาแล้วก็สไลด์หนีนะครับ สไลด์หนีปุ๊บแล้วก็แบบนี้ สไลด์โอเค ไปละ ไปซึ
やるぞ。
สไลด์ไปนะสไลด์ไปหน้านะ โอเคประมาณนี้ เอ้ยโอ้โหยังเข้าไปอีกเหรอ ผมยังเข้าไปเหรอ ไม่นะ
本気を出してやる。しっかりしなよ。
รู้สึกโอ้โหมันฮิวด้วยฮะมันจะเอาชนะเราเลยนะครับแม่เมื่อกี้ผมอุตส่าห์แบบวิ่งเข้าไปข้างในแล้วนะสไลด์เข้าไปข้างในแล้วมันยังดูดผมกลับเข้าไปคืนอีกนะโอ้มันสุดจริงๆนะไอตัวคาบุโตะตัวนี้ เราแทงมันได้นะเราไม่กลัวนะพวกตัวที่แบบนี้ โอ้โห นะให้เขาไป แล้วเขาก็ skill ไม่โดนเรานะ
少し本気を出してやろう。しっかりしなよ。こいつを使うか。
โอเคนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผมก็จบไปนะอีกรอบเนาะ เอามันมีรูปหัวผมด้วยรูปหัวผมก่อนไปอีกนะครับแหมนะ <laughs> โอเคนะครับก็ไม่เป็นไร เราเจอทีมแสงอุตสาหแล้วเจอโอโรอิทาจินะครับโอโรอิทาจิแล้วก็ ซาสึเกะ นี่นะเจอเราหน่อยเป็นไง ฮะ ฮะ ฮะเมื่อกี้ผมงงเลยนะครับทำไม skill เอ้ยทำไมโจมตีครั้งสุดท้ายผมมันหลุดนะครับ ปุ้มนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเรียบร้อยนะครับ ไปนะกลับไปนอนไรโอโรอันนี้อิทาจิมันเอาไอ้นี่มา คาถาดินนะ บุ้ม มันใช้คาถาดินไม่ได้นะ เพราะว่าเรายังลอยอยู่นะครับ 1 2 3 skill 2ไป แล้วก็ skill 1โอเค เรียบร้อยนะครับ รี damage มันไปเลยนะ สารเชิญเรายังไม่เสียนะ ต่อไปก็เป็นซาสึเกะนะครับ บึ้มซาสึเกะเป็นตัวแข็งนะ
遅い。
โอ้โห กด skill 1ไม่ออก เอ้ย มันออกแล้ว แต่แบบมันโดนเสริมนะ โดนไอ้เนี่ย เอาละ บึ้ม นะครับ บึ้ม โอ้โห ตายนะครับผม เสียดายมากเลยนะ เฮ้ย ถ้าเลือดเราเหลือเยอะกว่านี้อีกสักนิดนะ มันจะดีมากเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ จบแบบรวดเร็วนะครับ บึ้ม บุยบุย <laughs> แน่เสียดายนะ ช็อตโคนันเมื่อกี้เนี่ย พัดเขาโดนแล้วแหละนะครับ skill เสริมโดนเขาแล้วแหละ แต่แบบเลือดไม่พอนะ ถ้าเลือดเยอะพอเนี่ย ตายแน่นะครับ แล้วเจอนากาโตะนะครับผม รอบนี้ นากาโตะตะแข็งรายครั้งนี้ แล้วก็โอโลนะ ก็เจอโอโลบ่อยมากเลย ซาสึเกะ เอ้ยไม่ใช่ดิ นากาโตะตัวแข็ง หลายครั้งนี้ แล้วก็โอโล โอเคนะครับ ไป ลุยกัน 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 เอ้ย มันไอ้นี่หมดแล้วนะ โอ้ ตัวแข็งเลยเหรอ ตัวแข็งเลยเหรอ โอเค นะครับ มากด skill ที่มันยืนนิ่งแบบนี้ก็ชอบเลยนะครับ บึ้ม หนึ่ง สอง บึ้ม อ้าว เสียสารเชิญไปแล้ว เฮ้ย ชึบ โอเคนะครับ เสียสารเชิญไปละ1ตัวนะ ก็คือตัวเมื่อกี้นะครับ คราวนี้ตัวแข็งเขาหมดละ คราวนี้เหลือไอ้คังเงะนี่แหละไอ้คังเงะเรา จัดการก็คิดว่าไม่น่ายากเท่าไหร่ นะ เดี๋ยวจัดให้ดู โอเคนะครับ ประมาณนี้ ผมบอกแล้วว่า อะไรอย่างเงี้ยสำหรับผมอ่ะการเล่นโคนันอ่ะมันไม่เท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับผม <laughs> จังหวะเราดีหลายรอบมากเลยนะ เมื่อกี้จังหวะอะไรคือเงี้ยมัน warp มาฟันผมมันก็โดน skill หนึ่งเพราะว่ามัน warp มาฟันโดยที่ไม่มีเกาะสายฟ้าไง โอโลก็โดนอีกเนี่ย โอเค ใช้ skill หนึ่งไปเลยนะ แล้วก็วน combo ด้วย skill 2ต่อนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันมีท่อนไม้นะครับ skill หนึ่งเราก็จะ cooldown เสร็จพอดี เห็นปะพอวน combo ปุ๊บ ปุ๊บ เอ้ย โอ้โห คิดว่าไม่โดน โอเค ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับผม จบไปนะครับ บึ้ม บึ้มนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโคนันนะ ก็ได้มาเล่นให้ดูประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครโคนันนะครับ ซึ่งมันเป็นตัวละครเก่า แล้วก็เป็นตัวละครที่ก็ยังเก่งอยู่นะครับ ซึ่งผมก็ยืมมาใช้ในการเล่นไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันก็จะมีตัวที่เก่งกว่านะครับ แต่ว่าตัวมันเนี่ยเห็นไหมจากที่ผมแสดงให้ดูเนี่ยมันเก่ง มันยังเก่งอยู่นะครับอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูนะครับ ซึ่งผมก็ได้เล่นให้ดูไปแล้วในวิดีโอนี้เนาะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากที่รับชมจนจบนะครับ แล้วก็อยากเห็นตัวอะไรก็ขอเข้ามา ซึ่งผมก็จะทำมาเรื่อยๆนะครับทำให้ครบทุกตัวอะไรประมาณนั้นนะทำตัวไหนทำได้ก็ทำไปทำไปอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็ ขอเข้ามาได้เลยนะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดSubscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Afterlife ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารหรือวิดีโอใหม่ๆที่ผมอัปโหลดลงช่องนะ โอเค ก็วิดีโอนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันวิดีโอหน้า ไปละ